โอเค วันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้คลิปสั้นไปหน่อย วันนี้เราก็จะมาสุ่มกล่องอะเป็นกล่องอะไรกล่องอะไรวะ กล่องที่มันมีเดทน่ะ กล่องอะไรวะ โคตรมึน เนี่ย แล้วก็จะมาสุ่มไอ้แพ็กการ์ดนี้ด้วยนะ พอดีมันได้ของแถมไงจากการปิดไอ้ตัวไอ้เนี่ย ไอ้ตัวอะไรวะ <laughs> เบอร์มิน่า มา เรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า กดรับก่อนนะเนี่ย กดรับก่อน ชึบ นี่ อยากได้เดทนะ อยากได้เดท เพราะว่ามันโหดอ่ะ คือช่วงนี้เดทคือแบบ โคตรโหดนะ มา โอ้โห <laughs> จะไปหวังอะไรมากกันนะ 10 บาทก็ได้มา 100 กว่าเพชร มา นี่ของดีของเด็ด มีเดทด้วยเนี่ย เราจะได้อะไรกัน กด ชึบ โอ้โห พอ